ZTV.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาอยู่กับรถตู้คันนี้ครับ The All New Denza D9 นะครับ ด้านหน้าก็ดีไซน์สวยดีเหมือนกันนะตัวกระจังหน้าขนาดใหญ่ของเขาที่ทำมาทึบนะไฟหน้า LED มาพร้อมกับการเดินเส้นกรอบสีทองเนี่ยสวยมากเลยนะ rose gold ด้านในเนี่ยล้อนะครับขนาด 18 นิ้วนะครับคันนี้เป็นตัวพรีเมียมนะครับ235 60 R18 จริงๆยางกับล้อขนาดเท่ากันนะครับความยาวของคันนี้เนี่ยอยู่ประมาณ 5.25 เมตรนะครับช่องชาร์จของ New Denza D9 นะครับเป็น AC-DC ปกตินะครับ AC ชาร์จได้เร็วสุดนะครับ 11 กิโลวัตต์และ DC ชาร์จได้เร็วสุด 166 กิโลวัตต์ทั้งตัวพรีเมียมและตัว Performance All Wheel Drive ครับแบตเตอรี่ขนาดเท่ากันด้วย 103.36 กิโลวัตต์ชั่วโมงและในตัวพรีเมียมที่มีแรงม้าน้อยกว่าในมอเตอร์เดียวนะครับ0ถึง100 9.5 วินาทีระยะทางสูงสุด NEDC เคลมไว้ 600 กิโลเมตรนะครับและในตัว Performance All Wheel Drive 0ถึง100 เคลมไว้เร็วกว่า 6.9 วินาทีแต่วิ่งได้สั้นลงนะครับเพราะแบตเตอรี่ขนาดเท่ากันนะครับ580 กิโลเมตร NEDC และด้านหลังก็ดีไซน์แบบนี้เลยครับซึ่งผมว่าสวยงามอยู่เหมือนกันนะถ้ามองมุมตรงๆอ่ะมันอาจจะดูแปลกไปหน่อยเพราะมันดูแคบแต่จริงๆมายืนดูแล้วก็สวยดีเหมือนกันนะเพราะว่าตลาดรถตู้ MPV แบบนี้มันก็ทรงแบบนี้อยู่แล้ว นี่นะครับด้านล่างนู่นนะครับคือมอเตอร์ของ Denza D9 นะครับจริงๆทั้งตัว Premium กับ Performance All Wheel Drive เนี่ยจะได้มอเตอร์หน้าตัวเดียวกันนะครับในตัวคันนี้เป็นตัว Premium นะครับมอเตอร์หน้าตัวเดียวนะครับ318 แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุด 360 นิวตันเมตรนะครับ0ถึง100นะครับเขาเคลมไว้ประมาณ 9.5 วินาทีตัวนี้เนี่ยหนักพอสมควรนะน้ำหนักตัวถังรวมอยู่ประมาณ 2.7 ตันนะครับและในตัว Performance All Wheel Drive เนี่ย 2.8 ตันกว่าๆนะบอกเลยว่าหนักมาก ขึ้นมาด้านในของ New Denza D9 นะครับก็คือภายในรู้สึกหรูหรามากเลยผมชอบมากเลยนะครับตรงกลางจอ Infotainment ขนาดใหญ่เหมือนที่เราเห็นกันอยู่แล้วนะครับในทั้ง Dolphin กับตาม Atto นะครับก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันแต่ ที่คันนี้แตกต่างก็คือจอจะไม่หมุนได้ครบถ้วน Apple CarPlay Android Auto Wireless มีมาให้ปกตินะครับด้านหน้าคนขับนะครับมีตัว Digital Driver Display ที่โชว์ตัวความเร็วนะครับกับมาตรบนถนนนะที่เป็นเส้นถนนโชว์ระบบ Adaptive Cruise Control แล้วก็เป็นตัวพวงมาลัยดูไม่เหมือนพวงมาลัย BYD นะแต่จริงๆไอ้ปุ่มเนี่ยคือยกมันจาก BYD ทั้งชิ้นเลยนะไอ้ปุ่มปรับอะไรต่างๆตรงนี้นะครับและตรงกลางตรงนี้นะครับก็เป็นตัวแผงควบคุมของเขานะครับมีระบบอะไรมากมายปรับ driving mode ได้ปรับขนาด regen ได้แล้วก็ตัวคันเกียร์คริสตัลของเขานะแล้วก็ด้านหน้านี้เป็นแท่น Qi Wireless Charge นะครับวางได้ ชาร์จได้ ขึ้นนั่งด้านหลังนะครับเบาะปรับเอนนอนได้นะครับเนี่ยโหมดพักผ่อนมันก็จะถอยเบาะไป แล้วก็ยก ด้านหน้าขึ้นมาทำให้นอนได้สะดวกสบายดีเนี่ยด้านหน้ามีโต๊ะแข็งแรงมากเลยนะดูเป็นเหล็กวางโทรศัพท์ได้มีเป็นโซนใส่นะครับวางแก้วได้แล้วก็วาง iPad ทำงานวางคอมได้นะครับนี่ครับ Party Piece ของ D9 ก็คือตัวตู้เย็นนี่เองเปิดออกมาเลยนะครับก็สามารถใส่ขวดได้ประมาณ 4-5 ขวดสบายๆในนี้นะครับ ถ้าเราขับเร็วนะครับ เกิน100ไปแล้วนั่งแบบ 2 3 4 คนอะไรเงี้ยมันก็จะดีหน่อยนะ มันจะไปแบบนิ่งๆนะครับขับความเร็วสูงนะแต่ความเร็วต่ำขับในเมืองเงี้ยมันจะเริ่มเด้งเริ่มแข็งละนั่งก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อาจจะขาดไปบ้างแต่ผมว่าคนที่ซื้อตัวพรีเมียมเริ่มต้นไปเนี่ยคงจะไปทำช่วงล่างกันอยู่แล้วนะแต่ซื้อตัวท็อปไปโอ้โหผมว่าสบายแน่นอนนะครับแต่สำหรับแค่นี้ผมว่าก็โอเคแล้วนะครับ Denza D9 Premium นะครับ 1.99 ล้านบาทก็คือ 2 ล้านบาทนะครับทอน 100 บาทสำหรับ Denza D9 Premium นั่งสะดวกสบายสำหรับครอบครัว ใครนะครับที่สนใจ The New Denza D9 ตัวนี้นะครับหรือว่า Denza รุ่นอื่น สามารถไปชมโชว์รูมของ Denza ทั่วประเทศเลยครับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ